สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะในส่วนของโซนรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งให้ลูกค้าชมกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ที่ลูกค้าเห็นกันนะคะ จอดเรียงเรียงกันแบบนี้นะคะ จะเป็นรถ fortuner นะคะ fortuner Legender นะคะ ตัว สองจุดสี่ สองจุดแปด วี นะคะ เป็นตัวขับ สี่ จอดเรียงเรียงกันตรงนี้นะคะ ทั้งหมด หก คันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะ เอาไว้ใช้งานพลาดไม่ได้เลยนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกสรรเยอะมากเยอะมากมายนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เปิด add ไลน์ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตัว fortuner ของเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่เพียงแค่มีตัว Legender นะคะ ลูกค้ายังมีตัวโฉมใหม่นะคะ ตัว All New นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก สำหรับตัว All New นะคะ จะเป็นรถที่ปลดระวางนะคะ จากธนาคารสีชมพูนะคะ ลูกค้าเป็นปี สองพันสิบหก ตัว สองจุดสี่ วี เช่นกันนะคะ ลูกค้าชอบเลขทะเบียนคันไหนสามารถแคปหน้าจอส่งหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ค่อยๆเดินให้ลูกค้าชมกันนะคะ แล้วก็ไม่มีเพียงเท่านี้นะคะ มีทั้งปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบสาม เราก็มีให้ลูกค้าดูเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ มาคร่าวๆให้ลูกค้าดูกันนะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของนี่หน้าแชมป์นะคะ ลูกค้าจ๋าหน้าแชมป์เราก็มีเข้ามาเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าในส่วนของตัวรถครอบครัวนะคะ พิเศษตรงที่ว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษ เหมือนรถเก๋งขนาดเล็กเลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญา สัญญาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ ปี ห้า ปีนะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถผ่อนยาวๆได้ หก ปี เจ็ด ปีเลยก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือหน้าแชมป์นะคะ หน้าแชมป์ลูกค้าก็ถามหาเข้ามาเป็นจำนวนมากเช่นกันเลยนะคะ นี่ท่านใดมองหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เข้าเข้ามาให้ดูนะคะ เป็นออเดอร์ก่อนนะคะ ช่วงบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะ ก็ยังมีลูกค้านะคะ แวะเวียนเข้ามานะคะ ดูรถกันอย่างต่อเนื่องเลยเลยนะ ว่าแรงไม่ตกจริงๆนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ โอ้โหนะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าและสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ